อ้าว วันนี้ทำข้าวมันไก่กินอีกแล้วนะคะ อันนี้ข้าวมันไก่ <laughs> ฝีมือพ่อกำนันเหมือนเดิม
ครับข้าวมันไก่วันนี้นะ
วันนี้สามขา นะคะ ต้มสามขา นี่แหละค่ะ รอยยิ้มของผู้สูงอายุ <laughs> คือในการทำอาหาร นี่ แล้วเมื่อไหร่เมียจะผอม <laughs> ดูสิพิถีพิถันมากๆนะ และข้าวหุงแล้วใช่ไหมคะ ข้าวทำแล้วเหรอ
นะ
ข้าว ข้าวมัน
ครับ
อ๋อ ทำละ
นี่
นี่นะคะ
ไก่ต้มนะ
ไก่ต้ม
ต้มประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบนาทีเนาะจะให้มันเละนะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำซุป
อันนี้เราก็ทำเป็นน้ำซุปได้นะ
ค่ะ
ครับ
ไหนข้าวไว้ไหน
นี่ข้าวครับ
อันนี้ข้าว
อืม
โอ้โห
ข้าวเลยเนี่ย
ความสุขจริงๆนะ อันนี้เป็นความสุขของแกจริงๆนะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าคอนทงคอนเทนต์อะไรคือ
เนี่ยข้าวนะฮะ
ตื่นเช้ามานะ แล้วแกกลัวเราจะทำกับข้าวหรือยังไงไม่รู้นะ คือ ตื่น ตื่นก่อน
อืม
เพราะว่าเขาก็จะ
อืม
เขาเรียกว่าผู้สูงอายุเนาะ จะตื่นก่อนอย่างเงี้ย
ครับ
เช้ามาก็ตื่นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มีข้าวมันนะคะ ข้าวมัน จะอบด้วยกระเทียมนะคะ
นี่ กระเทียม
ขิง
คือเราเราเอากระเทียมนะเจียวกระเทียมก่อนแล้วก็ขิงใส่นิดหนึ่งแล้วเอาข้าวลงไปผัดด้วย
ค่ะ อ่า
เสร็จแล้วก็เราก็ตักใส่ถ้วยชามแล้วก็เติมน้ำน้ำต้มน้ำซุปไก่นะวันนี้นะ วันนี้เรา เราใช้น้ำซุปไก่เนี่ยน้ำซุปไก่เนี่ย
อ๋อ นี่น้ำซุปไก่
น้ำ ครับ
อ่า ดูดิ โอ้โห
ไม่ไม่ไม่ได้ว่านั่นเลยนะใช้ ข้าวมันไก่จริงๆเลยนะโอ้โหนิ่ม
ข้าวนิ่ม ข้าวร่วนไหมเนี่ย
วันนี้
ข้าวนิ่มเนาะ เนี่ย คือทุกอย่างต้องมีกระเทียม
ครับ ครับผม
<laughs> ถ้าไม่มีกระเทียมไม่ใช่กับข้าวพ่อกำนัน
เนี่ย ครับ <coughs>
<laughs> นะ
โอ้โห
นี่ เดี๋ยว
ล้วนๆเลยฮะ
นี่ใครบอกว่า
อืม
อย่าให้แกทำ อย่าให้แกทำ ดูรอยยิ้มกี่
อืม
ดูรอยยิ้มแกดิ เวลาแกทำกับข้าวแล้วรอยยิ้มแกอะ
ครับผม อืม
ไม่สามารถที่ใครจะไปแย่งซีนได้นะ
ครับ
นะ คนอื่นจะไปทำแกก็ไม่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  เขาจะทำอย่างเงี้ย นะเนี่ย มันเป็นรอยยิ้มและความสุขอีกแบบหนึ่งเห็นไหมคะ
นี่ครับดูดิฮะ ดูดิฮะ
นี่ นี่ เห็นไหมคะ ข้าวหุงหอมนะคะ หอมมาก
ข้าวเม็ดสวยนิ่มด้วยนะ
ค่ะ โอเค
<laughs>
<laughs> นี่แหละค่ะเป็นความ
นี่เราเห็นแค่
ความสุข
ทำแค่พอกินทำมากไม่ไหวเนาะ <laughs> เนี่ย อืม